กราบสวัสดีผู้ชมก่อนนะครับขั้นแรกอ่ะเห็นอะไรข้างหลังผมหรือเปล่าก็คือ เก้าอี้เกมมิ่งนะครับผมเก้าอี้เกมมิ่งนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมก็ก่อนจะเข้าไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องหมอกเท่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอ่อเอามันลงมาข้างล่างนะครับผมเลื่อนมาเจาะเลยแล้วกัน อ๋อ ตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเคยนะครับเพิ่งเคยมีนะครับเพราะปกติก็นั่งเก้าอี้ธรรมดานะครับผมที่รองแขนนะครับผมน่าจะติดอย่างเงี้ยอ่าใช่ไหมอ่าชิ้นแรก อ่าแผ่นรองแขนนะครับวางไว้ก่อน อ่าวางไว้แล้วก็อ๋อแผ่นซ้ายขวาสองอัน อ่าวางไว้ก่อน อืมก็แล้วก็ อุ้ยนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะที่ปรับระดับนะครับผมว่าเอาขึ้นเอาลงนะน่าจะเป็นน่าจะใช่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยผมไม่รู้นะครับประกอบกับคนดูเลยนะครับผมอ่าแล้วผมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนไม่รู้เห็นเปล่าอ๋อเห็นเห็นอ่าเอาวางไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็มี อืมน่าจะเป็น เอ่อคันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นลูกล้อนะครับผมลูกกลิ้งอ่ะตรงข้างล่างของฐานมันนะครับผมอ่าเอาวางไว้ก่อน แล้วก็มี เอ่ออ๋อเบาะนะครับผมเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน น่าจะเป็นที่รองนะครับผมที่รองตรงคออ่านี่ไง เฮ้ยสบายสบายสบายจัดเลยวางไว้ อ่าแล้วก็อ๋ออันนี้คือที่รองคอนะ เมื่อกี้คือที่รองเอวตรงนี้อ่าน่าจะใช่อ่าวางไว้ แล้วก็มี โอ้อะไรบ้างวะเนี่ย แล้วก็มีเอ่อ ลูกล้ออ๋อฐานล้อนะครับผม ดาวกระจาย อ่าโอเควางไว้ แล้วเราก็มาดูเอ่อ เบาะนะครับผม น่าจะเป็นเบาะรองนั่งนะอ่าเราแกะเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอ่ะน่าจะเป็นเบาะรองนั่งนะครับผม อ่าโอเควางไว้ โอ้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นแล้วนะครับผมแล้วก็มีเหล็ก เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคือเหล็กอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือเหล็กอะไรนะ อืม ตายแล้วประกอบเป็นไหมเนี่ยมันเยอะด้วย แล้วก็มีอ๋อ อู้ แผ่นอ่ะ อันนี้คือแผ่นหลัง ผมซื้อมาในเออลาผมซื้อมาในนาลาซาด้านะครับผม แผ่นรองหลังนะครับผมของสกอร์เปียนนะผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เพราะว่าผมคงยังไม่มีสปอนเซอร์เข้าหรอกครับอ่าเป็นของสกอร์เปียนนะอ่าแล้วก็ หมดแล้วนะครับผมในกล่องก็แต่ว่าจริงๆอ่ะมีไอ้นี้ห่อมาทุกอันนะแต่ก็ผมแกะไปแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็มีคู่มือในการประกอบด้วยนะ อ่าคู่มือในการประกอบ อืมมันยับหน่อยๆนะเดี๋ยวเราประกอบล้อก่อนนะล้ออยู่นี่นี้ มี ห้าลูกหนึ่งสองสามสี่ ห้าลูกอ่ะแล้วก็ มีน็อตมาให้นะ มีน็อตมีหกเหลี่ยม อ่าแล้วก็มีดำๆนี่คืออะไรอ๋อที่ปิดนะที่ปิดที่ปิดหัวน็อตนะครับผมแล้วก็มี โชค สปริง เป็นแท่งเลยนะครับผม เอ็ดเคคืออะไรอ่ะ ระเบิดปะเนี่ย เนี่ย เชี่ยระเบิดไฟต้องออก <laughs> ก็ขั้นแรกนะประกอบนี่ล้อกันก่อนเลย มันมีอะไรหรือเปล่าวะก็ใส่ไปครับผม ใส่ไปอ๋อใส่ไปเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับล้อ อ๋อเนี่ยล้อแค่ใส่ไปเฉยๆอ่ะใส่เลยครับห้าล้อ อืม อุ้ย อุ้ย ห้าล้อนะครับใส่ไปเลยอ่ะอันนี้ยังไม่ได้เอาอันนี้ออกเนี่ยจริงๆมีคนนี้ออกนะครับผมแต่ผมเอาออกแล้วนะ อ่ะใส่ไป กดลงไปอันนี้กดลงไป อ่า อ่า ก็ รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ยากเพราะว่าไม่เป็นไงมันก็อาจจะดูยากเฉยๆอ่าเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะน่าจะเป็นโชคนะ อุ้ยมันมันมันใส่แล้วมันแน่นกันไปเองนะครับเอาละครับผมเมื่อกี้นะครับผมเราใส่ล้อเสร็จกันแล้วนะต่อไปเราจะมาใส่เอ่อ ตรงเบาะนั่งนะเบาะนั่งน่าจะเป็นแนวนี้นะ อ่ะแนวอ่ะอันนี้ก็คือตัวใส่ กับเบาะนั่งนะ อะไรเนี่ยอ๋อนั่นเป็นอย่างนี้อ๋อทุกผู้ชมดูนะครับมันจะมีรอยอยู่นะเนี่ย มันจะมีรูอ่ะนี่ก็มีรูเห็นไหมเนี่ยรูซ้ายรูขวาเห็นไหมมันจะตรงกันพอดีเป๊ะ อ่ะเราก็วางทาบมันไปเลย อ่ะวางทาบนะครับผม ก็จะเป็นน็อตตัวน่าจะเป็นน็อตตัวเล็กนะเพราะว่ามันสั้นนะครับผม อ่า น่าจะเป็นน็อตตัวเล็กใช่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 น็อตตัวเล็กนะครับผม ขันไปเลย อ่าโอเค แต่ไม่ต้องขันแน่นนะครับมันจะได้ขยับได้นะ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อ๋อใช่แล้วมันจะครบสี่ตัวพอดีนะครับผม มันจริงๆมันมีมันมีมาให้หลายตัวนะครับผมแต่ว่ามันจะครบสี่ตัวพอดี เพราะว่า มันมีสี่รูนะก็ต้องใช้สี่ตัวนะครับผมมันไม่มันเพราะว่าแล้วมันก็ไม่มีแหวนนะ นะครับน่าจะไม่ต้องใช้แหวนนะครับผม อ่าหลังจากที่มันเราขยับขยับแล้วให้มันลงล็อกกันแล้วเราก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้มันแน่นได้เลยนะอ่าใส่ไปเลยครับผม อ่าใส่ไปเลย ยัดให้แน่นๆเลย ป้าบ ป้าบ อ่าฝั่งนี้ไม่แน่นนะครับ การเวลาเรานั่งน่าจะแบบหลุดหรือหงายอะไรอย่างงี้นะครับเราต้องแน่นๆเลยนะอ่า น่ะเสร็จแล้วนะครับผม อ่าเสร็จแล้วก็ อืมเดี๋ยวผมจะ ลองเอามาตั้งกับขาตั้งดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไง อ่าผมก็เอาอันนี้มาเสียบกับขาตั้งนะครับ เอาเอาตรงรูนี้เลยเนี่ยเห็นไหมน่ะเสียบลงมาเลย ปุ้มปุ้ม โอ้ปุ๊บอ่าได้เลยพอดีเห็นไหม ดีปุ๊บอันนี้ก็เป็นที่นั่งเรานะครับผมอ่ะต่อไปคือต่อฝาหลัง อันนี้คือฝาหลังที่พิงหลังเขานี่เอง อ่ะ เราก็มาเลยเราเราก็ใช้ตัวเหลี่ยม เอาเอาด้านงอเนี่ยออกมานะครับเอามาไว้อ่าตรงนี้อ่าเดี๋ยว น่าจะเป็นน็อตตัวอ๋อน็อตตัวยาวตัวกลางนะครับผมตัวกลางไม่ใช่ใหญ่สุดอ่าไปเลย แต่เขาไม่มีอันนั้นให้เหรอครับเนี่ยไอ้ที่รอง อ่าผมไม่แน่ใจนะเขาเขาไม่มีแหวนรองให้นะ อ๋อไม่ถูกรูอ่าโอเค แหย่ไม่ลงรูก็เหมือนคนไร้คู่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วรูข้างล่างมันอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยอย่าเราอย่าเพิ่งรีบไขให้มันแน่นนะครับผมเพราะไม่งั้น ก็คือแบบมันจะไม่ balance กันนะครับผม balance ก็คือมันจะไม่เท่ากันหรือมันจะไม่เสมอกันนั่นเอง อ่าเราก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับผมไข จัดให้มันตรงก่อนนะ เราต้องใช้ตัวกลางเป็นหลักนะใช้ตัวนี้เป็นหลัก อ่า อ่าแล้วเราก็ แล้วเราก็ดูซ้ายขวาว่ามันเท่ากันไหม อ่าเท่ากันแล้วก็ จับได้เลย อ่าจับหนึ่ง จับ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  อืมอืมผมก็ไขแน่นๆเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าพลิกปุ๊บมันหลุดแล้วขึ้นมาเราหงายหลังเลยนะ ใช่ไหมล่ะ อ่ะแน่นแล้วเดี๋ยวตรงนี้ อืม อืม อ่าเราเราเราต้องใช้หัวเล็กนะถ้าเราจะใช้หมุนแรงๆเพราะว่าแรงมันแรงมันจะเยอะกว่า การหมุนอะไรก็ อ่าผมผมเอาแน่นๆเลยนะครับผมมันน่าจะยุบเข้าไปในโฟมหน่อยนึงนะเนี่ยยุบไปหน่อยนึง แต่มันน่าจะไม่เป็นอะไรนะ เพื่อความปลอดภัยของเราในการนั่งนะครับผม อ่า ผมถือว่าแน่นมาก มากๆเลย อ่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเนี่ย เนี่ยรูตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรูตรงท้ายท้ายของไอ้เบาะนั่งนะครับผมเนี่ยก็เอาเสียบไปอย่างนี้เลย ก็เอาตัวเนี้ยบิดให้มันแน่น มันเหมือนมันล็อกนะครับผม อยู่อันนี้อันนี้อยู่ข้างในนะครับจะเป็นแบบรูๆนะอันนี้อยู่ข้างนอก ก็จะประมาณนี้ เราก็วางเลยนี่อ่ะ มันจะมีน็อตอยู่นะครับน็อตใหญ่ น็อตตัวใหญ่สุดมีแหวนอ่าใช้เสียบข้างๆนะเดี๋ยวข้างบนก่อน นี่นะครับ เฮ้ย ได้เลยอยู่เลยนะครับ เอาให้มันแบบ เราน้ำหนักไว้ได้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็ถึงข้างล่างนะครับผมก็เป็นน็อตตัวใหญ่เหมือนเดิมมีวงแหวนเหมือนเดิมนะหมุนหมุน อ่านี่นะครับหมุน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  เราก็ถ้ามันอันนั้นเราก็ใช้ตัวนี้เอาอ่าหมุนเลยใช้ตัวยาว แรงมันเยอะกว่า ผมคิดว่าก็สักรอบหนึ่ง อ่าผมรู้สึกได้ว่ามันยังมันยังคงเคงอยู่นะครับผมเราก็มาไขตัวนี้ช่วย ช่วยมัน ก็ใกล้นะนะมันมันจะรู้ได้ว่ามันเริ่มแน่นขึ้นอ่า อ่าแน่นละอ่าแน่นแล้ว ต่อไปก็เป็นข้างซ้ายของเก้าอี้นั่นเองอ่าเราก็จะใช้น็อตตัวใหญ่เหมือนเดิมนี่นะครับผมเห็นนะน่าจะเห็นนะ อ่า อ่าก็เอามันอยู่ทรงก่อนนะแล้วก็ใช้ตัวหนึ่งมันจะให้มาสี่ตัวพอดีเลย อ่าแขนซ้ายแขนขวามันน่าจะรับน้ำหนักเรานะครับเพราะว่ามันเลยให้ตัวใหญ่มา อ่า อ่าตรงนี้อีกหน่อยนึง อ่าเสร็จแล้วปุ๊บมันจะต้องอดึงข้างบนนะครับผมขึ้นไปนี่เลยแล้วก็ดึงเสือกข้างล่างขึ้นมา อ่าแล้วก็ แล้วก็มาถึงข้างหลังนะครับ นี่เลยนี่มันจะมาประมาณนี้ นี่แล้วก็มันจะมาสอดกันตรงนี้ ล็อก กึ๊บสอดกลับมา สอดกลับมาครับผม แล้วก็มาติดด้านนี้ครับผมกึ๊บ อ่าเหมือนเป็นนะครับแต่ไม่เป็นนะครับ เหมือนเป็นเลยอ่ะ อ่าเหมือนเป็นแล้วก็ข้างบน ก็จะเป็นสกอร์เปียนด้านนี้อ่า เราก็ใส่เลยแล้วก็ยางอีกรัด อ่ารัดแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ อ่าก็ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูมุมไกลๆกันหน่อยอ่าก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ามาดูกันเออสวยนะครับ อ่าอ่าเลื่อนลงหน่อยมันสูงไปครับผมเฮ้ย โอเคอ่าเดี๋ยวผมลองเอนหลังนะ เออโอเคอะตรงเป๊ะเลย แล้วเราก็อาจจะเอนหลังนิดนึง เนี่ยครับเอนได้นะเนี่ย เฮ้ยสบายมากเลยอ่ะ งี้แล้วก็ทาสีแล้วก็เล่นเกม เย็ดเค <laughs> อุ้ยเอ็นเอ็นได้ถึงนี่เลยอ่ะ เฮ้ยแต่อย่าเอ็นเยอะนะครับมันเสียว เสียวนะไอ้ได้อยู่ very good ล่ะใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย